วันนี้ดิฉันขอพาท่านผู้ชมผู้ฟังเข้าไปคุยนะคะ เจาะประเด็นกับท่านเลยว่าจะเอายังไงกันนี่นะคะ ทางพรรคฝ่ายค้านนะคะ กับนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วนะคะ คือ คือกรณีไล่ลุงตู่อ่ะ เขาเด็กๆเขาไล่มา
ครับ
แล้วก็มีผู้ใหญ่เยอะแยะเลยก็ไล่ด้วยนี่นะคะ มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนาะ หลังเลือกตั้งแล้วสักพักหนึ่งอะนะคะ
ใช่ครับ
ในฐานะที่ท่านอยู่ในนี้มาตลอดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะ ถึง ถึง ถึงปัจจุบันเนี่ย มันก็ ยี่สิบ กว่าปีแล้ว มันพอจะประเมินได้ยังคะว่าการทำหน้าที่สสในรัฐสภาเนี่ย ที่ ที่อภิปรายแล้วก็ทำหน้าที่หลายๆครั้งที่จะชี้ให้เห็นจุดบกพร่อง ของผู้นำนะคะ รวมทั้ง คณะรัฐมนตรีเนี่ย ทำไมจึงไม่สามารถอะค่ะ ที่จะทำให้เราได้นายกรัฐมนตรีที่ ที่อะไรตามคำเรียกร้องในสภา อืม เอาถามยาวอ่ะ จริงๆก็ถามแค่นั้นอะ สภาเอานายกออกได้ยังไงอะ
มีมีทางครับพี่แจ๋ครับ มันเป็นกลไกที่เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
จริงอยู่ครับว่าการทำหน้าที่ในการตรวจสอบนะครับหรือการเสนอ ประเด็นเช่นเราไม่ไว้วางใจให้มีผู้บริหารเช่นนายกคนนี้เนี่ยมาบริหารประเทศต่อไปด้วยวิธีการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ย เท่าที่ผ่านมานะครับ มันก็เกิดประสบผลสำเร็จพอสมควรนะครับผมยกตัวอย่างเช่นสมัย พรรคพลังธรรม ที่ทำให้พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะผู้นำรัฐบาลนะครับต้องต้องยุบสภา เพราะมีการถอนตัวของพรรคร่วมรัฐบาลอันนั้นก็เป็นตัวอย่างที่ดีหนึ่งนะครับจะถือว่าเป็นกลไกที่สภาที่ทำงานได้ผล แต่ว่าหลังจากรัฐธรรมนูญหกสิบนะครับเรามีเลือกตั้งหกสิบสองนะครับอภิปรายครั้งแรกปีหกสิบสามครั้งที่สองปีหกสิบสี่ครั้งนี้จะเป็นครั้งที่สาม จริงอยู่ครับในการอภิปรายสองครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเราเราไม่สามารถที่จะเอาคะแนนเสียงในสภาเนี่ยไปบอกกับรัฐมนตรีหรือนายกรัฐมนตรีที่เราไม่ไว้วางใจให้กับ
อืม ตก
การบริหารประเทศชาติบ้านเมืองเนี่ยโดยมติสภาเนี่ยทำไม่ได้ ต้องยอมรับนะพี่แจ๋ครับว่า ข้อเท็จจริงในสิ่งที่เราสู้ไปกับมือในสภาเนี่ยมันต่างกัน
ค่ะ
มันไม่ไปด้วยกันครับเพราะอะไรครับ
อืม
เพราะกลไกของการปกครองของเรามันเป็นระบบรัฐสภา
อืม
เป็นระบบที่
ค่ะ
อาศัยเสียงข้างมากในสภาเป็นผู้กำหนดตัวผู้บริหาร นะครับคือแต่งตั้งนายกรัฐมนตรี นะครับแล้วก็นำทูลเกล้าโปรดเกล้าเป็นนายกไป
ค่ะ
ไอ้กลไกอย่างนี้เนี่ยมันก็เลยแพ็กกันแน่นมากถ้าเขาต้องการให้นายกอยู่ต้องการให้รัฐบาลที่เขาเป็นพรรคร่วมอยู่เนี่ยเขาก็แพ็กกันแน่นครับอย่างไรก็ไม่ชนะอันนั้นเป็นเป็นเป็น เรื่องของเชิงระบบแต่ครั้งนี้พี่แจ๋เป็นครั้งที่สามนะซึ่งเราจะยื่นในวันที่สิบหกสิงหานี้นะเราจะยื่นยติไม่ไว้วางใจแน่นอนมีพลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีที่ทุกคนอยากไล่ออกการคอเอาของดาราของผู้มีอิทธิพลทางสื่อนะครับทางการโน้มน้าวพี่น้องประชาชนเนี่ยก็เป็นช่องทางหนึ่งนะครับสื่อมวลชนหรือสื่อโซเชียลที่ออกมาทั้งหลายทั้งปวงที่ถูกปิดปากนะครับด้วยประกาศฉบับที่ยี่สิบเก้าวันนี้โชคดีครับศาลแพ่งชี้แล้วว่าประยุทธ์ทำไม่ได้ขัดรัฐธรรมนูญ
ค่ะ ค่ะ อืม
เขาพูดง่ายๆครับคนอยากไล่ประยุทธ์กันทั้งบ้านทั้งเมืองเพราะฉะนั้นการอภิปรายในรอบที่สามเนี่ยมันอาจจะมีปรากฏการณ์ที่ดีๆก็ได้นะครับพี่แจ๋ครับเพราะว่า
อ่ะ
สิ่งที่เราจะใช้เป็นเหตุเป็นผลเป็นข้ออ้างในการไม่ไว้วางใจประยุทธ์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทุกคนพบประสบด้วยตนเองไม่มีใครครับอยากนอนกอดศพในบ้านไม่มีใครหรอกครับอยากเห็นนอนตายข้างถนนไม่มีใครครับอยากติดโควิดไม่มีใครครับที่อยากจะรอเป็นเหยื่อโควิดขณะนี้เนี่ยพี่จ๋าครับผมนั่งอยู่เนี่ยผมต้องพาพี่น้องน่านกลับบ้านทุกวันนะครับประสานเข้ามาในวันละยี่สิบสามสิบ
อืม
เป็นผู้ป่วยด้วยเป็นผู้ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงสูงด้วยทุกคนกลับบ้านหมดแล้วก็เชื้อเข้าไปอยู่ข้างนอกหมดแล้วครับตอนนี้อันนี้คือสิ่งที่จำเป็นเพราะฉะนั้นกลไกสภามีโอกาสครับพี่แจ๋มีโอกาสนะผมเชื่อว่ามีโอกาส
อืม ค่ะ ท่านอภิปรายไม่ไว้วางใจ สุดท้ายมันก็ไปอยู่ที่คะแนน ซึ่งก็โหวตหลายครั้งและประชาชนก็แทงเบอร์ถูกแล้วแหละว่าทำยังไงท่านทางพรรคฝ่ายค้าน ก็จะไม่ได้คะแนนที่ทำให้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 ท่านนายกออกได้ด้วยคะแนนด้วยคะแนนข้างมากให้ออกอะค่ะ คราวนี้ท่านคิดว่าท่านจะไปดึงคะแนนจากพรรครัฐบาลหรอ หรือยังไง
พี่แจ๋ครับการที่จะเอาชนะในสภาเนี่ยแน่นอนครับเป็นตรรกะเป็นเชิงตรรกะเลยว่าพรรคร่วมรัฐบาลหรือสสที่สนับสนุนรัฐบาลอยู่เช่นสสพรรคเล็กพรรคน้อยที่ถูกกวาดต้อนเข้าไปนะครับถ้าเกิดเขาเปลี่ยนใจนะครับเสียงตอนนั้นมีเกือบสามสิบเสียงนะครับแล้วก็อาจจะมีบางพรรคที่เขาเกิดื
อ ม
มโนสำนึกที่ดีเกิดความรับผิดชอบต่อประเทศชาติบ้านเมืองเนี่ยก่อนที่พลเอกประยุทธ์จะเกิดเนี่ยนะครับเกิดเขามีความรู้สึกอย่างนั้นเกิดขึ้นมานะครับแล้วบนผลประโยชน์ที่ไม่ลงตัวมันขัดแย้งกันเยอะๆแล้วเนี่ยมีความเป็นไปได้แต่ว่าสิ่งเหล่านั้นนะเราเป็นเป็นสิ่งที่เราคาดการณ์นะครับเราเองไม่สามารถจะไปใช้อำนาจหรือการโน้มน้าวหรือการชักจูงพรรคร่วมฝ่ายค้านด้วยอำนาจอย่างอื่นได้เราเพียงแต่ขออนุญาตว่าใช้เป็นมโนธรรมสำนึกของแต่ละพรรคแต่ละท่านแต่ละคนเท่านั้นเองที่จะต้องเข้ามาแต่สิ่งที่สำคัญพี่แจ๋ครับ
อืม อืม อืม
การออกมาเคลื่อนไหวกดดันของภาคประชาชน
ค่ะ
การคอเอาของคนมีชื่อเสียง ทุกภาคส่วนออกมาเนี่ยผมเชื่อว่า เขาเหล่านั้นมาจากความเป็นผู้แทนราษฎรนะครับ เขามาจากพี่น้องประชาชนนะครับ เพราะเพียงแต่ว่าจังหวัดที่เลือกเขานะครับเดินทางไปหาสสเขาในพื้นที่จังหวัดเขาแล้วบอกว่าช่วยเธอช่วยพี่น้องประชาชนเธออย่าไปสนับสนุนรัฐบาลเลยผมว่าอันนี้แหละครับจะเป็นเหตุให้สสเหล่านั้นกลับมายกมือไม่เอาพลเอกประยุทธ์มันต้องมีเงื่อนไขอย่างนั้นครับ
อืม อืม โอ้
จังหวัดของพี่แจ๋อ้าว
อาโอเค
จังหวัดพี่แจ๋
อืม ๆ ๆ
มีสสสนับสนุนรัฐบาลอยู่พี่แจ๋สามารถจะเดินไปพบเขาบอกเนี่ยพวกเรามาฐานะเป็นผู้เลือกคุณนะเราขอได้ไหมถ้าเกิดกระแสอย่างนี้เนี่ยมีช่องทางครับ
ใช่ อืม ก็ติดตาม เจ็ดสิบ ยังแจ๋ได้ในทุกแพลตฟอร์มนะคะ แล้วก็ทุกช่องทางของโซเชียลมีเดียนะคะ ตามที่ขึ้นหน้าจอนี้ทั้งหมดนะคะ แล้วพบกันค่ะ